ไฮไลท์เลยครับท่านผู้ชมอยู่ที่แบตเตอรี่ตัวนี้นะครับ แบตเตอรี่ตัวนี้ชุดนี้เนื่องจากว่าเขาเป็นไฟสามเฟสนะ เราก็ต้องใช้แบตเตอรี่ที่เป็น high volt สวัสดีครับพบกับผมนะครับดนจากช่อง Captain DIY ครับ ตอนนี้ผมกำลังขับรถไป เดี๋ยวจะไปวันนี้จะไปส่งงานนะครับโซลาร์เซลล์นะ
โอ้พระเจ้าจอร์จ
วันนี้มีสองงานเลยนะครับอยู่
มันยอดมาก
แถวลาดพร้าวหนึ่งที่นะครับ แล้วก็แถวแถวทางไปฉะเชิงเทราอีกหนึ่งที่นะครับ ก็ เป็นสองระบบนะ วันนี้ที่ลาดพร้าวเนี่ยจะเป็น on grid นะสิบกิโลวัตต์นะครับ แล้วก็ทำขายไฟด้วยนะ ส่วนที่ทางไปฉะเชิงเทราเนี่ยจะเป็นระบบไฮบริดนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูนะฮะว่าที่ระบบจะเป็นยังไงบ้างทั้งสองจุดนะครับ แล้วก็การติดตั้งเป็นยังไงนะ เดี๋ยวเราตามไปดูกันเลย และเช่นเคยนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปชมเนื้อหาในวันนี้นะครับ ฝากท่านผู้ชมนะ กดไลค์คลิปนี้ให้ถึง สองพัน ไลค์นะครับและใครที่เข้ามาเป็นครั้งแรกหรือว่ายังไม่เคยมีโอกาสได้กดติดตามช่อง Captain DIY นะครับ ฝากกดติดตามด้วย แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะฮะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะอัปเดตในทุกๆสัปดาห์เลยนะครับ ตอนนี้เรามาถึงบ้านหน้างานแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลงไปดูข้างล่างกันนะ ช่างติดวันนี้วันที่สองนะครับ วันแรกติดแผงไปแล้ว แล้วก็เดินระบบวันนี้เหลือเดินระบบอย่างเดียวแล้วนะครับ จุดนี้ก็จะเป็นจุด ติดตั้งตัว Inverter กับตัวตู้ safety นะครับ อันนี้จะเป็นชุดไฟเดิมของเขานะ เป็นสามเฟสนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นตู้ safety ของเรานะ ก็อันนี้จะเป็น ฝั่ง เอ ซี นะครับ อันนี้ก็จะเป็น เบรกเกอร์นะ แล้วมี Surge Protection นะครับ อันนี้เป็น Smart Meter ตัวนี้จะเป็นฝั่ง ดี ซี นะ เห็นไหมมีเบรกเกอร์ ดี ซี นะครับ ก็ ดี ซี สองตัว เพราะว่าเราใช้ สอง
In one hundred fifty meters, turn right.
สอง string นะฮะ มี Surge Protection อ่า ก็มีฟิวส์นะครับ นี่ก็จะเป็น Inverter หัวเว่ยนะครับ เป็น สิบ เค สามเฟสนะตัวนี้ อ่า แล้วก็ ชุดนี้จะเป็น แผ่นหลงจีนะครับ ห้าร้อยสี่สิบ วัตต์นะ เป็น tier one นะครับ แล้วก็เป็นเกรด A เลยนะ เสร็จแล้วนะครับ สิบ กิโลวัตต์ สามเฟสตัวนี้นะ ก็เป็นหัวเว่ยเหมือนเดิมนะครับ นี่เราก็มีใบรับประกันให้นะครับ กัน DIY นะ ก็ นี่ก็เหมือนเดิมนะครับ ชุดมาตรฐานของเรานะ แยก เอ ซี กับ ดี ซี คนละแถวกันนะครับ ก็เป็น safety จัดเต็มเหมือนเดิม เรียบร้อย ก็เราออกมาจากบ้านหลังแรกนะครับ ที่ไปดูโซลาร์เซลล์มาแล้ว ก็ผมกำลังจะไปอีกที่หนึ่งนะ ตรงเส้นทางไปฉะเชิงเทราแต่งานเข้าครับท่านผู้ชม เพราะว่ารถผมแบตเตอรี่ตอนนี้เหลือประมาณ สามสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์มันน่าจะไปไม่ถึงละ คือเกิดจากความมึนของผมเอง เพราะว่าเมื่อคืนนี้ชาร์จไว้ก่อนนอนแล้วนะ แล้วผมก็ไปนั่งทำคอมพิวเตอร์ทำนู่นทำนี่แล้ว ไม่รู้ผม มึนอะไปดันไปปิด แอปตัวชาร์จที่เป็น ตัวเบเกอร์ Wi-Fi ของผมอะที่เป็นตัว wall charge อะ มันก็ตัดชาร์จที่ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ขับมาที่นี่มันเหลือตอนนี้เหลือ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เลย ตอนนี้ผมก็ต้องมาชาร์จที่นี่ครับ นี่มาชาร์จ เอ็ม จี Super Charge นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ เอ็ม จี Wish Motor นะครับ ตรงเส้นประดิษฐ์มนูญธรรมนะ ตรงนี้จุดนี้ชาร์จได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ ก็ค่าบริการก็เท่าไหร่นะ เจ็ด บาทมั้งจำไม่ได้แล้วนะครับ ได้มาชาร์จ ดี ซี นอกบ้านอีกหนึ่งครั้งนะ ก็ตรงนี้ชาร์จได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับท่านผู้ชมใครที่ เข้ามาแถวประดิษฐ์มนูญธรรมแล้วอาจจะอยากหาที่ชาร์จนะครับ ก็ชาร์จจุดนี้นะ ใช้ได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงผมถาม เอ็ม จี Super Charge Call Center มาแล้ว เดี๋ยวเราจะชาร์จที่นี่สักครู่แล้วเดี๋ยวผมนั่งทานข้าวในรถเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปต่ออีกที่หนึ่ง ออกมาแล้วครับท่านผู้ชมได้ หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะ จุดชาร์จเมื่อกี้มัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็จริงแต่ว่า มันจะเป็น ยี่สิบสี่ กิโลวัตต์นะครับ ก็อาจจะนานนิดนึงนะ แต่ก็ยังดีกว่าไปชาร์จ เอ ซี นะ ก็ได้ หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วผมก็ไปบางนาตรงเลยบางนาไปอีกนะครับ ใน จี พี เอส มันขึ้นว่าประมาณ หกสิบ กว่ากิโลนะครับ ก็ไปกลับก็ ประมาณสักร้อยโลก็โอเคนะครับ ได้อยู่สบายนะ เดี๋ยวไปดูหน้างานกัน ตอนนี้เราอยู่ที่หน้างานแล้วนะครับ นี่ติดตั้งเรียบร้อยแล้ววันเดียวเองนะครับ ตั้งแต่เช้านะ แผง สิบ กิโลวัตต์นะครับ อยู่บนหลังคาโรงจอดรถที่นี่เขาจะกว้างนะครับ ก็นี่นะ พื้นที่ติดได้เลยนะครับ สิบ เค เดี๋ยวผมแทรกรูปภาพให้ดูนะ แล้วก็เราใช้ Inverter Hybrid นะครับของโซฟาตัวนี้นะ สิบ กิโลวัตต์นะครับ ก็มีเป็น Hybrid On Off grid นะครับ นี่ อันนี้ก็ติดเต็มเลย ก็ติดแผง สิบ กิโลวัตต์นะครับ แล้วก็มาเข้านี่ Smart Meter ตัวนี้นะครับ อ่า Smart Meter แล้วก็ตัวนี้จะเป็นของไฟ เอ ซี สามเฟสนะครับ มี busbar อะไรแข็งแรงเรียบร้อย มีไฟสถานะบอกให้ด้วยนะ ว่าเฟสไหนเฟสไหนนะครับ ข้างล่างก็เป็นชุด ดี ซี นะครับ ตู้ safety ของ ดี ซี ก็จะมี สี่ string นะครับ ก็เป็นเบรกเกอร์คู่กับ Surge Protection นะฮะ ไฮไลท์เลยครับท่านผู้ชมอยู่ที่แบตเตอรี่ตัวนี้นะครับ
โอ้พระเจ้าจอร์จ
แบตเตอรี่ตัวนี้ชุดนี้เนื่องจากว่าเขาเป็นไฟ
มันยอดมาก
สามเฟสนะ เราก็ต้องใช้แบตเตอรี่ที่เป็น High Volt นะครับ ถ้าบางครั้งเราไม่ได้ใช้แบต High Volt เนี่ยเป็นแบต สี่สิบแปด โวลต์ธรรมดาเนี่ยมันจะต้อง ใช้ Inverter กับแบตเตอรี่เนี่ยสามชุด เข้าแต่ละเฟสละเฟสใช่ไหมครับ แต่อันเนี้ยเราใช้เป็นแบตเตอรี่ High Volt เลย ตัวนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ สองร้อย กว่าโวลต์นะครับ ก็ทั้งหมดนี่คือ สิบสองจุดห้า กิโลวัตต์ hour นะ แล้วมันสวยมากเลยนะท่านผู้ชมดูนะ นี่ มันมีช่องต่อให้แบบนี้เลยนะ นี่ นี่นะครับ ก็เอามาอนุกรมกันนะ ตัวนี้ถ้าจะใช้เป็น ขนานแล้วทำกับไฟ single phase ก็ได้นะครับ ก็ต่อเป็นขนานกันไปนะ นี่ก็ต่อบวกลบบวกลบบวกลบเนี่ยนะ ตัวนี้สองร้อยกว่าโวลต์นะครับ อ่า นี่คือเขาทำมาแบบนี้เลยนะ เป็นแบบแบบสำเร็จรูปมี บี เอ็ม เอส อยู่ข้างใน ช่วงนี้จะเป็นชุด control ของเขา แล้วก็อันนี้จะเป็น stack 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 ละ สองจุดห้า กิโลวัตต์ hour นะครับ อันนี้จะเหมือนเป็นเฟอร์นิเจอร์เลยนะ แล้วก็ แผงก็เข้านี่ มีเบรกเกอร์ตรงนี้นะครับ สวยงามมากเลยนะ อ่า แล้วก็นี่มีเบรกเกอร์อีกทีหนึ่ง ชุดนี้นะครับ นี่ โซฟานะครับ ดูผ่านแอปของ SolarMan นะ อันนี้ก็จะเป็น ไฟจากแผงเข้ามา Inverter เป็นแบตเตอรี่จ่ายไฟเข้าไป อันนี้เห็นไหม ตอนนี้ไม่ได้ใช้ไฟการไฟฟ้าเลยนะครับ แล้วก็ นี่มาจ่ายโหลดนะ ตอนนี้ก็ใช้อยู่ที่ หนึ่ง กิโลวัตต์กว่าๆนะครับ บ้านนี้ ก็ ไฟจากแผง แล้วก็จากแบตเตอรี่นะครับ ช่วงนี้ตอนนี้ประมาณ ห้าโมงเย็นแล้วนะครับ ก็แดดอ่อนๆนะ ก็ยังใช้ไฟจากแผงกับแบตร่วมกันได้อยู่นะครับ สบายๆเลยนะ solution นี้ก็สุดยอดเลยนะครับ โซฟาเดี๋ยวนี้เขาทำดีมากเลยนะ แอปเขาก็ดี หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับท่านผู้ชมนะครับสำหรับใครที่มองหา solution ในการที่จะติดโซลาร์เซลล์ที่บ้านนะครับ ก็ลองเอาเป็นดูตัวอย่างนะครับ หรือสอบถามเข้ามาปรึกษากันได้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ใครที่ยังไม่ได้กด subscribe ช่อง Captain DIY ก็ฝากกดด้วยนะครับ แล้วก็เรามีกลุ่มพลังงานสะอาดเพื่ออนาคตนะครับ เข้าไปร่วมกลุ่มกันได้เช่นเคยนะครับ แล้วถ้าอยากเลี้ยงกาแฟผมก็กดที่ใต้ description ด้านล่างนี้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ